สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนนะครับ สวัสดีเอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สวัสดีเอฟซีดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุผู้สุคนคือกันนะครับ มื้อนี้นะครับ พามาเลาะทางอำเภอบัวขาวนะครับ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มาวัดสว่างบึงทอง บ้านคำโพนทองนะครับ ตำบลโพนข่า อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง มาทำการแสดงนะครับ อยู่ที่วัดสว่างบึงทองนะครับ มาฮอดแล้วนะครับ ออกจากอุบลมาบ่าย 2 นะครับ ฮอดพี้บ่าย 5 โมงแลงครึ่งนะครับ 5 โมงแลงครึ่งพอดีนะครับ มาฮอดนี่ โอ้ เลย ก่อนเข้าวัดกะทีมงานปักดอกไม้นะครับ นี่นะครับ ทีมงานปักดอกไม้นะครับ เป็นตาฮักหลาย <laughs> ไป กะพอดีชุ่มเย็นเนาะ บ่ได้หนัก บ่ได้แฮง
เออ เอาฝนมาพร้อมเนาะ
อันตกมาแต่พุ้นเด้
นั่นแม่นแล้วเอามานำอีหลีล่ะซั่นเนาะ
ตกมาแต่ไอ้หนองสูง แต่ก็บ่ได้แฮง
เอามานำ
ครับ บ่ได้แฮงครับ ก็ตก
บ่มี
ครับ
บ้านลาดบ่มี มีบ้านเฮา
ว่า
มีบ้านเฮา
บ่เห็นหยังเลย ลงหัวขุดมา ลงบ่มีค่อยทราบ
มาจากเลิงนกทาเข้าหนองสูง ฝนตกมาเลย ละทางมาเลย อันนี้ดอกไม้เนาะครับ อ้าว ครับ นี่ มื้อแลงเก็บบัตรอยู่บ่ครับงาน
ไม่ค่ะ
เป็นงานดูฟรี
ทำบุญ
โอ้ กะติดดอกไม้นี่แหละเนาะ
เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ใต้ธรรมทั้งหลาย
ครับ โอ้ เป็นตาฮักหลาย
ได้เวลาที่เราท่านทั้งหลาย
บ้านเฮาเนาะนะครับ หลวงพ่อกำลังจะ
ขอให้ท่านทั้งหลาย
เว้าหยังเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสิพาเบิ่งรอบๆนะครับ นี่ พาเบิ่งบริเวณ
ให้มีแต่ความรู้สึก
ภายในวัดสว่างบึงทองนะครับ
เบิกบานแจ่มใส ปรารภความเพียร กระทำความเพียรเพื่อให้ถึงในสิ่งที่ควรได้ควรถึง เพื่อให้บรรลุในสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อกระทำให้แจ้งในสัจธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเถิด อย่าปล่อยวันเวลาให้ล่วงเลยไปเปล่าโดยปราศจากประโยชน์เลย วันเวลานั้นหมุนเวียนเปลี่ยนไปโดยลำดับ ไม่สามารถที่จะเรียกร้องเอาคืนมาได้ เราอาจจะตายวันนี้ เดือนนี้ หรือปีนี้ปีหน้าก็อาจเป็นได้ เหตุฉะนั้นจึงควรหรือที่เราท่านทั้งหลายจะยังความมัวเมาประมาทเพื่อให้เกิด เราได้สร้างกรงเหล็กอันมหาศาล มั่นคงแข็งแรงทนทานไว้ มาตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์ชั้นต่ำ โดยใช้อำนาจโลภะ โทสะ โมหะเป็นกรงขัง เราได้ขุดหลุมฝังตัวของเราเอง มานับชาติที่เกิดแล้วไม่ถ้วน จากการเป็นสัตว์เลื้อยคลานชั้นต่ำ มาจนกระทั่งถึงความเป็นมนุษย์ เราต่างผลัดกันรุก ผลัดกันรับ ผลัดกันจองล้างจองผลาญ ผลัดกันต่อสู้กับความยากต่างๆ อยู่วันแล้ววันเล่า จนกว่าจะสิ้นชีวิต ตั้งแต่อดีตอันยาวนานออกไป และอนาคตอันยังมาไม่ถึง เราต่างเสาะแสวงหา ซึ่งสิ่งอันเป็นปฏิกูล สิ่งอันไม่เป็นสาระแก่นสารทั้งหลาย เอามาบำรุงบำเรอตนและคนอื่น โดยทั้งที่ตนและคนอื่นที่ถูกบำรุงบำเรอนั้น ก็ไม่มีใครเที่ยงแท้แน่นอนถาวรอะไรเลย เพราะฉะนั้น หากผู้ใดเห็นทุกข์ ผู้ใดเบื่อหน่ายในการกังวลมัวคอยแต่จะแก้ทุกข์ ผู้ใดปรารถนาไม่ให้ความทุกข์ติดตามมา ผู้นั้นก็
มาถ่ายคลิปนำหมอลำครับ
ช่องไหนนอน
ช่องดีเจสาวน้ำยืน อ๋อ ครับ
สาวน้ำยืนบ่มาบ่คะ
มาครับ เดี๋ยวจะเข้า เพิ่นกำลังแต่งหน้าอยู่ <laughs> เป็นเอฟซีสาวน้ำยืนอยู่บ่ครับ
ก็เป็นอยู่นั่นล่ะ
โอ้ แม่
ไปพ้อไผกะเบิ่ง ก็ โอ้ เกิดมาก็สาวน้ำยืนอยู่
ครับ นั่นล่ะ แม่อยู่กับบ้านนี่เนาะ
บ้านนี่ แต่ว่าทำงานอยู่กรุงเทพ
โอ้ คือได้เสื้อลำเพลินเต้ยเสดิร์ดคักแท้
ก็เต้ยเสดิร์ดก็มาก็จนสั่งซื้อแล้วเนาะ
<laughs> เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงของแท้เลย โอ้ ปกติแม่อยู่กรุงเทพฯ ว่าติ พอดีบุญสงกรานต์เนาะ ผ้าป่ามา โอ้ มื้อนี้เป็นงานฟรีเนาะแม่เนาะ โอ้ ครับ ก็แล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ดบุญเนาะแม่เนาะ โอ้ พอดีเลยเป็นเอฟซีสาวน้อยมาเล่นบ้านเฮาพอดี
ค่ะ
ม่วนตัวมาแลงซั่นเนาะ เนาะ ม่วนตัว
มาลำก่อนก็มีผู้เบิ่ง
ฮะ
ขึ้นมาลำก่อน
โอ้ ลำก่อนบ่มีคน มื้อนี้ เออ
แต่ว่ามันเมื่อยมันเพลียนั่นแหม เทิงแห่เทิงอิหยัง เทิงมาลำกลางวัน
ครับ
นี่ก็ลุงโลดมาก
มื้อนี้กลางเว็น กลางเว็นเนี่ยพอลุงโลดมาเนาะ กลางคืนมาลำเพลิน มาเต้ยนำกันม่วนๆ มาแลง แม่มาอยู่บ่ละมาแลงนี่
มาอยู่วันนี้ลงมาขายดอกไม้นั่นล่ะ
โอ้ อ๋อ
ก็เลยกวาด
อ๋อ มากวาดก่อนเนาะ แสดงว่ามีลมอยู่เมื่อกี้แม่นบ่
ลมอยู่
เออ ลมฝนก็พอ
แต่ว่าก็ดีก็บ่ปานใดดอก มันให้ชุ่มให้เย็นเนาะ
เออ ข้างหน้าเพิ่นว่าอุ๋งอิ๋งเอาความชุ่มเย็นมาให้เพิ่นว่า ฝนบ่ตกเลยบ่บ้านเฮา
ฝนบ่ตก
โอ้
บ่ตกมื้อนี้
เอา แม่หยังเนาะ
แม่คำมูล
แม่คำมูล ขอบคุณหลายๆ ครับแม่ เดี๋ยวสิไปเบิ่งเวทีก่อนนะครับ โอ้ มา
อันมื้อนั้น
ครับ
มื้อวีรพงษ์มา ก็สิมีเอฟซีสองคน เพิ่นก็มาถ่ายช่วงเช้า เพิ่นก็มาถ่ายช่วงขายบัตรกับแม่นี่ล่ะ
ครับ
แม่เพิ่นก็ถามแม่ว่าเป็นเอฟซี
เออ
เป็นหยังจังผูกใจกับสาวน้อย โอ้ย มีหลายๆ อย่าง
เออ
แม่ว่ามีหลายๆ อย่างที่ทำให้ชวนติดตาม
ครับ
ก็เทิงมีโชคมีลาภก็เทิงมี <laughs> ก็โชคลาภนี่แหละ เพิ่นก็มาถ่าย เพิ่นก็มาจ้องหน้าแม่จังซี่ล่ะ
เออ
แม่เป็นสาวน้อย เออ แม่อยู่กรุงเทพฯ แม่เป็นสาว นั่นแฟนคลับของสาวน้อยบัด
<laughs>
บัดนี้เพิ่นก็มา เพิ่นมาเด้อ เพิ่นสิมาขอถ่ายเจ้านั่น
ครับ
ขอวีรพงษ์ เพิ่นสงวนลิขสิทธิ์ เพิ่นบ่ให้ถ่าย
แม่นครับ ก็หลายๆ วงก็เขาจะสงวนลิขสิทธิ์ในวงเขา บ่คือบอสโจเด้
บอสโจ
ครับ
ว่าซั่นแม่ว่าบ่คือบอสโจ
ครับ
บอสโจจะแม่นลาวทำบุญ เพลงลาวออกใหม่ๆ ลาวก็บ่สงวนลิขสิทธิ์ ลาวก็ให้คนไปทำมาหากินว่า
ครับ
อันนี้เขาก็บ่ให้ถ่ายทำเลย
เขาบ่ให้ถ่ายเลย
เขาเจ้าก็เลยกลับคืนเมือ
โอ้ มันก็แล้วแต่ความคิดเนาะ
ก็แล้วแต่ความ
คือบอสก็อีกความคิดหนึ่ง
จ้า
ครับ บอสให้ถ่ายเป็นคลิป
ถ่ายเป็นคลิป
ครับ แม่น
ไปทำมาหากิน
แม่น
ขายกันไป
แม่นครับ
หนุนจุนเจือช่วยเหลือ
แม่น เป็นการประชาสัมพันธ์วงไปนำ มาตอนนี้แฟนคลับมันก็หลายขึ้น หลายกลุ่มขึ้น คือเห็นนั่นล่ะ เพลงน้องออกมาก็คราวเดียวล้าน คราวเดียว 2 ล้าน คราวเดียว 3 ล้าน มันเป็นแนวนี้เนาะแม่เนาะ เอา ขอบคุณแม่คำมูลหลายๆ เด้อ โอ้ย มาเจอเอฟซี แสดงว่ามื้อนั้นก็ใส่เสื้อตัวนี้บ่ให้เขาเบิ่ง
บ่ได้ใส่มา ก็รอแต่ใส่มื้อนี้ สั่งซื้อมาจากกรุงเทพฯ น้องเคยซื้อให้
โอ้ เอา เอา เอา
เขียวเสวยนั่นแฟนคลับ
โอ้ เขียวเสวย เอา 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 ไป ถ้าม่วนนำกันมื้อแลงเบิ่งทีละของแท้เลย ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดเพิ่นว่า โอ้ย รถแห่ลำเพลินเต้ยเสดิร์ด มีฮอดเบอร์โทร <laughs> แม่คำมูล
สาวน้ำยืน แฟนคลับ
แฟนคลับสาวน้ำยืนจ้า เดี๋ยวสาวน้ำยืนก็ลงมาดอกคราวหนึ่ง โอ้ คนหลายตัวนี้ คนสวย <laughs> สถานที่ก็ถือว่าเป็นวัดที่กว้างขวางนะครับ แต่ก็มีการก่อสร้างนะครับ ก่อสร้างโบสถ์แน่ ศาลาแน่นะครับ แล้วก็สถานที่ตรงเวทีบ่ทันเห็นนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่ากว้างขวางส่ำใด จุคนได้หลาย หรือว่าจุคนได้ประมาณเท่าใดเนาะนะครับ นี่ โอ้ เป็นตาอยู่ตัวละวัดนี่ เป็นตาอยู่ ร่มเย็นดีเนาะ ร่มเย็นมีต้นไม้ มีกุฏิก็มีต้นไม้ใหญ่คุ้ม มันก็เย็นตั๊วละแนวนี้ มาตอนนี้หม่องตั้งเวทีสิเป็นด้านหลัง หลังโบสถ์มาอีก
ลงยูทูบบ่จ้ะ
จ้า ช่องดีเจสาวน้ำยืนครับ
ดีเจสาวน้ำยืน
ครับ ลองเข้าไปค้นหาเด้อจ้า ครับ
มานี่
โอ้ กุฏิก็เป็นตาอยู่เนาะ โอ้ พอมาบวชตั๊วละวัดนี่ ผู้ใดละทางโลกได้ มาวัดนี่ละ วัดสว่างบึงทองนี่ละ เออ เบิ่งติละ กุฏิก็เป็นตาอยู่ วัดก็ร่มเย็น สถานที่การแสดงสิเป็นจั่งใดเนาะบัดนี้ มาเบิ่งเบิ่ง มาฮอดแล้วก็สิพามาเบิ่งสถานที่ก่อนซั่นตั๊วละ น้องๆ ทีมงานปลาลูกคอกไปอยู่จั่งใดเนาะ คือสิบ่ฮ้อนปานใดแล้วมื้อนี้ คือสิเย็นดี อากาศแนวนี้ เดินทางมาไกลเติบนะครับ มื้อนี้นะครับ เมื่อคืนอยู่ที่วัดกุดโงง ตำบลโพนข่า อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้ก็ข่วมมาเลยนะครับ ทั้งบัวขาวนะครับ กุฉินารายณ์ ก็ข่วมมาไกลเติบละเนาะนะครับ จาก โอ้ เวทีบ่ทันแล้วนะครับ แต่ว่าพี่น้องเฮาอายะแล้วนะครับ ห่วย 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 คลิปนี้สิพามาเบิ่งวัดกับเวทีก่อนเด้เดี๋ยวนี้นะครับ เวทีกำลังตั้งนะครับ นี่ เวทีกำลังตั้งเลยนะครับ สถานที่ก็โอเคละละเนาะ ถือว่าพอดีพอดีนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ เวทีก็กำลังตั้ง นี่ รถเวทีก็กำลังลงนะครับ กำลังตั้งนะครับ อ้าว นี่
ขอบคุณมากนะครับ ยันหว่างนะครับ วันนี้สว่าง
โอ้ สถานที่ก็โอเคอยู่แล้วล่ะ กว้างขวางนะครับ จากหน้าเวทีไปด้านนู้นนี่ เดี๋ยวเอารถออกก็พอดีนะครับ จุได้ประมาณจัก 5-6 พันอยู่ดอก คนเบิ่งก็ได้นะครับ มื้อนี้ โอ้ รถก็กำลังมา ทีมงานก็กำลังเริ่มตั้งเวทีนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ 2 ชั่วโมงแล้วเบิดนะครับ ตั้งเวที ระบบไฟ ระบบเครื่องเสียงนี่แล้วเบิดเลยนะครับ 2 ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ได้น้อยหนึ่งละนะครับ ก็ยังรอรถที่กำลังเดินทางมาอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็พามาฮอดแล้วนะครับ วัดสว่างบึงทองนะครับ ที่ บัวขาวนะครับ กุฉินารายณ์ กาฬสินธุ์นะครับ เดี๋ยวสาวน้ำยืนก็สิลงมาเฮ็ดคลิปคือกันเนาะนะครับ พามาเบิ่งสถานที่ พามาเบิ่งสาด แล้วก็หน้าเวทีที่กำลังตั้งนะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวสิไปพักหากินข้าวเนาะนะครับ แล้วก็เฮามาพ้อกันช่วงค่ำๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มีความสุขหลายๆ สวัสดีครับ